สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการพบหมอรามานะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเรามาเจอกันในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนาคมแล้วค่ะ พร้อมกับวันนี้ที่มีฝนตกลงมานะคะ กับอากาศที่เย็นขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ว่าแน่นอนเลยนะคะ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้จะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวสุขภาพกันได้นะคะ เป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ ทางช่องรามาชาแนลค่ะ แล้วก็ติดตามเพิ่มเติมกันได้ที่ Facebook ด้วยนะคะรามาชาแนลเองค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันกุ๊กไก่พรนพรัตน์หาสุจินค่ะ และรองศาสตราจารย์นายแพทย์พรเทพตันเผ่าพงศ์ค่ะ ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณกุ๊กไก่ครับ แต่อากาศร้อนจริงๆนะครับ
แต่วันนี้เย็นขึ้นแล้วนะคะ
ฝนนี่ช่วยเยอะ
<laughs> ช่วยเยอะมากๆเลยค่ะ
นะครับนะอาจจะรถติดนิดนึงนะครับนะใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็มีสาระดีๆมากมายมา ให้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิ่วในถุงน้ำดีนะครับที่
ค่ะ
มีข่าวว่าเจอใน ผู้หญิงสูงอายุ
ค่ะ
ชาวอินเดียคนหนึ่งแล้วก็ผ่านิ่วออกมาได้เป็นประมาณ800ก้อน
โอ้โห มันเยอะมากเลยนะคะแต่บางคนยังไม่ทราบว่าถุงน้ำดีเนี่ยมันมีประโยชน์
นะครับเยอะมากนะครับ
หรือว่ามีผลยังไงกับร่างกายของเรานั่นเองนะคะ
นะครับแล้วก็เป็น สกู๊ปเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะทำงานไวเกินนะครับจากอาจารย์วชิระนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ไอเดียชีวิตดีอันนี้ต้องตั้งใจอ่านเพราะว่าชื่อค่อนข้างยาวนะครับเสื้อคลุมทรวงอกและช่องท้องสำหรับใช้กับอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักที่กระดูกสันหลังส่วนเอวนะครับ
ซึ่งจะมีประโยชน์ในเรื่องของการทำCT scan นั่นเองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามอีกหนึ่งช่วงของเรานะคะ กับลัดคิวหมอค่ะ วันนี้นะคะเราจะได้เจอกับอาจารย์นายแพทย์ประวัติจันทริศค่ะ สาขาวิชาโรคติดเชื้อ ภาควิชาอายุรศาสตร์นะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยตอบคำถามนะคะ พร้อมด้วยอาจารย์ตุ้ยนั่นเองนะคะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราติดตามในช่วงของลัดคิวหมอค่ะ มาอัปเดตข่าวกันดีกว่าค่ะ ในช่วงรามาอัปเดตค่ะ รามาอัปเดตของเรานะคะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของถุงน้ำดี
ครับ ใช่ครับ
หลายๆคนได้ยินชื่อนี้อาจจะคุ้นๆกันแล้วล่ะค่ะว่ามีถุงน้ำดีนะ อยู่ในอวัยวะเป็นส่วนหนึ่งในอวัยวะของร่างกายเรานั่นเองนะคะ แต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าประโยชน์มันคืออะไรและถ้ามีหรือไม่มีมันมีผลเสียหรือผลดีต่อร่างกายนะคะ
ครับ
แต่มาเล่าเรื่องของสาวคนนี้ก่อนค่ะอาจารย์เป็นสาวอินเดียค่ะ
ครับ ครับผม
ซึ่งก็ทางเว็บไซต์ The Sun นะคะของอังกฤษค่ะ
ฮะ
เขาได้มีการนำเสนอนะคะ <laughs> สำหรับเรื่องของนางสาวบุษบาเทวี สาวอินเดียวัย 60 ปีนะคะซึ่งมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงค่ะปวดท้องเนี่ยเจอมากๆในหลายๆคนแล้วก็มักจะไม่ค่อยทราบสาเหตุนะคะว่าปวดท้องเพราะอะไรแต่ว่านางสาวบุษบาเทวีเนี่ยเขาบอกว่าปวดท้องจนไม่สามารถรับประทานอาหารได้
ครับ ฮะ ฮะ อืม
แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็มีไข้ขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ
ครับ
จนเธอเนี่ยไปพบแพทย์ค่ะแล้วก็ได้ทำ CT สแกนค่ะตรวจพบความผิดปกติของอวัยวะนะคะพบว่าเจอก้อนเนื้อค่ะบริเวณถุงน้ำดี
อืม ครับ
แพทย์เนี่ยจึงตอนแรกสงสัยว่าเป็นมะเร็งค่ะ
ฮะ
ต่อมานะคะทำการผ่าตัดถุงน้ำดีค่ะต้องตะลึงเลยค่ะเพราะว่าเจอนะคะเป็นนิ่วถึง838
อืม
ก้อน
อืม
ในถุงน้ำดีนะคะซึ่งเป็นเคสที่ค่อนข้างประหลาดและก็ซับซ้อนมากๆเลยค่ะ
ครับ
ทางทีมแพทย์นะคะระบุค่ะบอกว่านางสาวเทวีเนี่ยมีอาการหนักเมื่อเข้ารักษาแล้วก็ที่โรงพยาบาลเดิมเนี่ยน่าจะวินิจฉัยผิดพลาดค่ะแต่ให้แต่ยาปฏิชีวนะอย่างเดียวผู้ป่วยเนี่ยจึงมีอาการทรุดลงเรื่อยๆ
อืม ฮะ
ก่อนที่จะนำมาส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะส่วนสาเหตุ ของการสะสมนะคะน่าจะมาจากการของสาเหตุของถุงน้ำดีที่มีนิ่วเยอะขนาดนี้เนี่ยน่าจะมาจากการสะสมของเกลือในปริมาณมากนั่นเองค่ะหลังจากการผ่าตัดแล้วแพทย์อนุญาตให้ผู้ป่วยกลับไปรักษาตัวที่บ้านได้นั่นเองนะคะซึ่งเรื่องว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าอันนี้นี่ยังไม่ได้ระบุออกมานะคะแต่ว่าอย่างตอนแรกเนี่ยนางสาวเทวีนะคะสาวคนนี้เนี่ยอายุ60
ฮะ
ปีเธอไปรักษาที่โรงพยาบาลแรก
ครับ ครับ
แล้วก็มีการให้ยาปฏิชีวนะเพียงแค่อย่างเดียวแบบนี้เนี่ยมันส่งผลต่อการรักษานิ่วยังไงบ้างอะคะอาจารย์
อืม อืม จริงๆแล้วอาจจะ เวลาที่มีนิ่วในถุงน้ำดีเวลามีการอุดตันทำให้เกิดการอักเสบได้หลายครั้งเราคิดว่าอาจจะเป็นการอักเสบอะไรสักอย่างหนึ่งก็ให้ยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะหรือยาแก้อักเสบซึ่งก็อาจจะช่วยบรรเทาอาการได้แต่ถามว่าต้นเหตุไม่ได้จัดการให้เรียบร้อยไปก็อาจจะมีอาการที่ปวดท้องไข้ขึ้นกลับมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
ได้นะครับถามว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด นิ่วมากขึ้นไหมอาจจะเป็นปัจจัยร่วม แต่ว่าถามว่าเป็นสาเหตุหลักหรือเปล่าที่ทำให้คุณบุษบาเทวีเนี่ยมีนิ่ว800ก้อนเนี่ยคิดว่าอาจจะไม่ได้เกิดจากยาปฏิชีวนะโดยตรงนะครับ
ค่ะ สำหรับถุงน้ำดีอยู่ในร่างกายของเราเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่อะไรคะอาจารย์
ครับ จริงๆก็ ถ้าพูดถึงว่าอยู่ตรงไหนก่อนเป็นอันดับแรกแล้วกันนะครับว่าส่วนมากก็อยู่ตรงที่ใต้ชายโครงขวา เพราะฉะนั้นคือถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มมีอาการปวดใต้ชายโครงขวาจุกแน่นอย่างที่คุณบุษบาเป็นเนี่ยนะครับนะก็มีโอกาสที่อาจจะสัมพันธ์กับถุงน้ำดีได้นะครับหลักๆถุงน้ำดีตามชื่อก็ตามชื่อเลยก็คือเก็บน้ำดีนะครับเวลาที่ถามว่าน้ำดีจำเป็นยังไงนะครับน้ำดีก็จำเป็นในการย่อยสลายไขมันนะครับที่
เก็บเกี่ยวน้ำดี ค่ะ
เวลาเรากินอาหารที่มีไขมันลงไป ควรจะต้องมีน้ำดีร่วมด้วยเพื่อให้การดูดซึมไขมันเป็นไปได้อย่างเหมาะสมนะครับซึ่งน้ำดีสร้างออกมาจากตับ
ค่ะ
พอตับพอจากในรูปเนี่ยก็คือพอเข้ามาผ่านท่อน้ำดีแล้วก็เข้าไปในเก็บในถุงน้ำดีแล้วก็จะออกมาในเวลาที่เรากินอาหารนะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เกิดนิ่วในถุงน้ำดีอาการที่เด่นๆชัดๆก็คือปวดซึ่งสัมพันธ์กับการกิน
อืม ค่ะ
และหลายคนบอกได้เลยว่าเวลาที่กินอาหารไขมันสูงขึ้นก็จะปวดมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่ามันกระตุ้นน้ำดีมากขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วแบบนี้เนี่ยน้ำถุงน้ำดีเนี่ย
ครับ
จำเป็นไหมคะเราจะต้องคือถ้าเกิดปัญหาขึ้นกับถุงน้ำดีแล้วเราสามารถตัดทิ้งได้หรือเปล่าหรือว่าไม่ควรจะทำการรักษาให้หายเป็นปกติ
ครับ จริงๆแล้วสามารถตัดทิ้งได้และณปัจจุบันก็มีคน
ค่ะ
ไม่มีถุงน้ำดีเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าด้วยสาเหตุจากนิ่วในถุงน้ำดีก็น่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับอาจจะถามว่าทุกคนที่มีนิ่วในถุงน้ำดีจำเป็นต้องตัดทิ้งทุกคนไหมคำตอบก็คือไม่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ขึ้นอยู่กับบางทีคุณหมอผู้ดูแลโดยเฉพาะศัลยแพทย์ก็จะให้พูดบอกถึงข้อดีข้อเสียว่าการตัดเป็นยังไง การที่มีอยู่เป็นยังไงนะครับแล้วก็เพราะมันก็เป็นการผ่าตัดอย่างหนึ่งนะครับถามว่า เวลาที่ผ่าตัดออกไปแล้ว เราจะมีผลข้างเคียงภาวะแทรกซ้อนอะไรจากการไม่มีถุงน้ำดีหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วน้อยมาก
ค่ะ
การดูดซึมไขมันเราอาจจะน้อยลงบ้างแต่ถามว่า ถึงขนาดที่ ดูดซึมไขมันไม่ได้เลยหรือเปล่าไม่ใช่ครับเพราะเราก็ยังมีตับซึ่งสร้างน้ำดีออกมาซึ่งก็สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับ
ค่ะสำหรับโรคนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากอย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะว่าการรับประทานอาหารเสียส่วนใหญ่เลย
อืม ครับ อา
นะคะแล้วมันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทยังไงบ้างคะสำหรับโรคนี้
จริงๆหลักๆที่เจอบ่อยๆนะครับก็2-3ชนิดหลักๆที่เจอกันก็อันดับแรกก็อาจจะมาจากคอเลสเตอรอล
ค่ะ
คือคอเลสเตอรอล stone หรือว่านิ่วที่เกิดจากคอเลสเตอรอลเยอะ หลักที่ส่วนมากก็เท่าที่ทราบๆกันที่มาจากคอเลสเตอรอลเนี่ยมาจากภาวะอ้วน
ค่ะ
เป็นหลักนะครับผู้หญิงอายุมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุอันดับต้นๆเนี่ย 80% เลยครับก็เป็นสาเหตุส่วนใหญ่นะครับที่ทำให้เกิดขึ้นได้2คือคอเลสเตอรอลโทษทีครับเป็น เม็ดสี นิ่วที่เกิดจากเม็ดสีนะครับ ก็เป็น pigmented stones นะครับอันนี้ก็ จะมีลักษณะที่เกิดขึ้นจากการแตกของเม็ดเลือดแดงซึ่งถ้าโรคในเมืองไทยซึ่งพบบ่อยที่ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกก็ทาลัสซีเมียนะครับหลายคืนที่อาจจะเจอว่ามีนิ่วชนิดนี้เกิดขึ้นได้ก็เป็นโรคเลือด
อ ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีเราจะพบว่า นิ่วหลายๆครั้งเนี่ยสัมพันธ์กับโรคบางอย่างในครอบครัว
อื ม
ซึ่งบางคนบอกว่าพ่อแม่เคยเป็นแล้วก็ถุงน้ำดีออกไปแล้วนะครับแล้วก็ลูกก็เป็นเหมือนกันหลายครั้งบางทีต้องสงสัยกลับไปว่าจริงๆแล้วมีโรคอะไรที่เป็นต้นเหตุแน่ๆของเขาอยู่หรือเปล่าเช่นเม็ดเลือดแดงแตกง่ายอย่างทาลัสซีเมียนะครับ
ค่ะ อืม แบบนี้เนี่ยถ้าเราจะบอกว่าเรื่องของการเป็นโรคนิ่วเนี่ย
ครับ
อาจจะนำพามาจากอาจจะมีสาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงมาจากเรื่องของพันธุกรรมด้วย
อืม ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นอกจากเรื่องของพันธุกรรมแล้วยังมีอะไรอีกบ้างคะที่จะเป็นปัจจัยเสี่ยงในการที่จะทำให้เราเกิดภาวะการเป็นนิ่วในถุงน้ำดี
อืม จริงๆแล้ว สัมพันธ์กับน้ำหนักก็อันดับหนึ่ง
น้ำหนักเพราะเรื่องของอาหารใช่ไหมคะอ้วน
ก็อ้วนนะครับนะก็เป็นอันดับหนึ่งหรือว่าลดน้ำหนักเร็วเกินไป
ค่ะ อืม
ขึ้นเร็วลงเร็วอย่างเงี้ยครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ เราเกิดนิ่วได้ง่ายนะครับฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยการตั้งครรภ์นะครับ แล้วก็โรคประจำตัวบางอย่างเช่นเบาหวาน
อืม
พวกนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลายครั้งพอเรามองดูเอ๊ะปัจจัยเสี่ยงบางอย่างเนี่ยสามารถป้องกันได้ ไปถึงการป้องกันอย่างพันธุกรรมป้องกันไม่ได้
ค่ะ
นะคุณพ่อคุณแม่ให้เรามายังไงก็เป็นลักษณะอย่างนั้นแต่เช่นภาวะที่ป้องกันได้คืออ้วน การกินฮอร์โมนเอสโตรเจนบางครั้งโดยไม่จำเป็นอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ
เป็นสาเหตุที่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ
เรื่องของการลดน้ำหนักตัวอย่างรวดเร็วเกินไปอันนี้เราก็ป้องกันได้เหมือนกันนะคะเรื่องอาหาร
อา ครับ อา
ยิ่งป้องกันได้เพราะว่าถ้าป้องกันแล้วมันก็จะนำไปสู่การที่จะไม่เป็นโรคเบาหวานด้วย
แน่นอน <chuckles> ครับ ครับใช่ครับเป็นห่วงโซ่ต่อๆกันนะครับ
โอ้โฮมัน ค่ะจริงๆก็มีหลากหลายวิธีการนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยพ้นจากปัจจัยเสี่ยง
ครับ ครับ
นะคะนอกเหนือจากพันธุกรรมที่ไม่สามารถพ้นได้นะคะอาการการตั้งครรภ์อ๋อค่ะ
ใช่ครับ ครับ หรือการตั้งครรภ์บางที <chuckles> ครับ
อาการล่ะคะอาการของนิ่วอย่างที่อาจารย์บอกว่าเราจะมีอาการปวด
ครับ ครับ
นะคะทางด้านขวาของซี่โครงด้านล่างของซี่โครง
ครับ อืม
มีอาการอื่นๆยังไงบ้างคะ
เราก็อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียน
ค่ะ
อาจจะมีไข้ได้ถ้าถุงน้ำดีนั้นเกิดการอักเสบเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีภาวะช็อกได้ถ้ามีการติดเชื้อร่วมด้วยเพราะฉะนั้นมีอัตราการความรุนแรงหลายแบบนะครับซึ่งก็
ค่ะ
เป็น และหลายๆครั้งบางทีเป็นอาการที่ไม่ค่อยจำเพาะเจาะจง จะเป็นแบบเหมือนแบบคลื่นไส้อะไรเงี้ยบางทีเราไม่รู้สึกอะไรมากแล้วก็ปล่อยให้เป็นนานๆหลายคนเป็นมานานเป็นปี
อืม เพราะว่าอาการมันเหมือนเป็นอาการทั่วไป
ใช่
ของโรคอื่นๆด้วยหรือเปล่าคะคลื่นไส้อาเจียนอาจจะรู้สึก
อา อา
เราอาจจะเบื่ออาหารหรือเปล่า
ใช่แล้วพอแบบมันสัมพันธ์กับอาหารที่ไขมันสูงเงี้ยเราก็อ๋อ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรสามัญสำนึกของเราที่แบบพอเรากินอาหารไขมันสูงแล้วเวลาเราอายุเยอะขึ้น 50-60เราก็อ๋อโอเคอาหารไม่ย่อย
ค่ะ ค่ะ เราก็เลยอาเจียนเออ
ก๊าซเยอะ คลื่นไส้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะไม่ได้นึกถึงว่าจริงๆแล้วอาจจะมีนิ่วซ่อนอยู่
ค่ะ
ครับ
มันเป็นอาการซ่อนๆเป็นอาการซ่อนที่แฝงโดยที่บางทีเราไม่รู้แล้วก็
ครับ ครับ ไม่รู้
อยู่ได้เป็นปีเลยเหรอคะ
อ๋อเป็นปีเลยครับหลายคนนี่ก็มีอาการอยู่อย่างงั้น
กว่า กว่าที่อาการจะสำแดงออกมาว่าต้องผ่าตัดแล้วใช่ไหมคะ
อา ครับ เช่นมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นมีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับ
อื้อฮือก็เป็นหนึ่งภาวะเป็นหนึ่งโรคที่ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
และการวินิจฉัยล่ะคะสำหรับโรคนิ่วในถุงน้ำดีเราสามารถวินิจฉัยยังไงได้บ้างคะอาจารย์
อืม ก็เริ่มจากอาการเป็นหลักนะครับแล้วก็การตรวจร่างกายก็ไปพบคุณหมอนะครับหลังจากนั้นก็ที่
ค่ะ
ณปัจจุบันที่เราใช้ในการคัดกรองอันดับแรกๆก็อัลตราซาวด์
อืมค่ะ
นะครับที่จะตรวจสามารถมองเห็นนิ่วได้นะครับ
แล้วมีการส่องกล้องด้วยใช่ไหมคะ
ส่องกล้องก็อาจจะมีในกรณีที่สมมุติถ้านิ่วนั้นบางทีจากในถุงน้ำดีปั๊บลงไปในท่อน้ำดี พอลงไปในท่อน้ำดีมีโอกาสอุดตันแล้วทำให้มีการติดเชื้อเหมือนกันอันนี้ต้องไปส่องกล้องแล้วไปคีบออกมา
ค่ะ คือนิ่วเนี่ยไม่ได้จะอยู่แค่เพียงในถุงน้ำดีนะ
ใช่ครับ
เขาอาจจะมีการเดินทางไปที่อื่นได้ด้วย
อา ใช่ครับถ้าเมื่อกี้เนี้ยโชว์รูปกลับมาใหม่นะครับอาจจะพอเห็นชัดมากขึ้นรูปที่มีถุงน้ำดีสีเขียวๆแล้วมีท่อน้ำดีอะครับนะเมื่อไหร่ท่อน้ำดีหล่นลงมา
ค่ะ อืม
ตรงที่กระเพาะอาหารที่หลอดที่ลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ส่วน ที่เป็นท่อด้านขวา ที่เป็นสีเขียวๆนั่นนะครับเวลาลงมาอุดปั๊บอันเนี้ยอันตราย
ค่ะ
มีการติดเชื้อแล้วช็อกได้เหมือนกัน คุณหมอทางเดินอาหารหรือคุณหมอศัลยกรรมก็อาจจะส่องเข้าไปผ่านทาง ลำไส้เล็กเนี่ยครับแล้วก็ไปคีบนิ่วนั้นออกมาได้นะครับ
ค่ะ นอกจากการส่องกล้องแล้วยังมีการใช้เข็มเจาะผ่านตับเข้าไปในถุงน้ำดี
อา <chuckles> ครับ
โอ้โห
อันนั้นอาจจะ <chuckles>
อัน <chuckles> วิธีการรู้สึกเจ็บตั้งแต่ใช้เข็ม
รู้สึก เจ็บครับ <chuckles>
<chuckles> เจาะแล้วค่ะอาจารย์
ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถใช้ วินิจฉัยได้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าณปัจจุบันเทคโนโลยีในการที่ตรวจโดยไม่ที่เจ็บตัวหรือว่าไม่รุกล้ำมากเนี่ยเราก็ไปได้ไกลเหมือนกันเช่นอัลตราซาวด์หรือบางทีก็ใช้วิธีการ
ค่ะ อ๋อค่ะ
CT scan ก็ใช้ได้พอๆกัน
ค่ะ ก็คือได้เห็นผลเหมือนกัน
ได้เห็น นิ่วเห็นนิ่วเหมือนกัน
โดยที่ไม่ต้องเจาะเข็ม
อาจไม่จำเป็น
ผ่านตับนะคะเข้าไปที่ถุงน้ำดีโอ้แค่ฟังวิธีการ
ครับ ครับ
ไม่อยากเป็นเลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรื่องของแนวทางการรักษาล่ะคะหลังจากที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันค่อนข้างที่จะอาจจะเป็นอาการแฝงหรือว่าอาการซ่อน
ครับ อืม อืมครับ
ถ้าเป็นในระยะเริ่มต้นเราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรรวมไปถึง ในระยะที่มีโรคแทรกซ้อนแล้วก็ลุกลามแล้วมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างคะ
ครับ ส่วนมากในระยะเริ่มต้น คุณหมอหลายท่านก็จะบอกว่าโอเคถ้ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรลดปัจจัยเสี่ยงลงก่อน
ค่ะ
กินอาหารมื้อเล็กลงไขมันไม่สูงมากนะครับลดน้ำหนัก เป็นเบื้องต้นนะครับถ้ามีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นแล้วหลายครั้งอาจจะต้องพบคุณหมอศัลยกรรมเพื่อพิจารณาว่าเอ๊ะจำเป็นต้องเอาถุงน้ำดีออกหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่อยากเกิดภาวะแทรกซ้อนครั้งที่2
ค่ะ
แล้วรุนแรงกว่าครั้งแรก แล้วมีภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายเช่นมีการติดเชื้อมีภาวะช็อกได้นะครับอืม
อืมนะคะ
ครับ
หลังจากที่ เราทราบแล้วว่าตอนนี้เราเป็นถุงน้ำดีนั่นก็คือมีการผ่าตัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นการผ่าตัดเนี่ย3อันแรกนะครับอย่างที่บอกไปก็คืออย่างแรกก็คือผ่าตัดเปิดหน้าท้องตามวิธีปกติเลยณปัจจุบันก็มีวิธีที่2คือเทคโนโลยีก้าวไกลมากขึ้นใช้วิธีการส่องกล้องแผลก็จะเล็กแต่อาจจะมีสัก2-3รูอะไรอย่างเงี้ยครับเจาะผ่านหน้าท้องแล้วก็ไปคีบถุงน้ำดีออกมานะครับ
ค่ะ อื ค่ะ
แบบที่3ก็อย่างที่อธิบายไปแล้วเช่นถ้ามีนิ่วหล่นลงมาในท่อน้ำดีนะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องใช้การส่องกล้องแทน
อย่างในเนื้อหาข่าวนะคะสำหรับคุณบุษบาเทวีค่ะหลังจากที่ทำการผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ อืม
แพทย์ก็ให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านเลย
ครับ
นั่นหมายความว่าจะมีผลข้างเคียงเกิดขึ้นหรือว่ามีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือน่ากังวลหลังจากผ่าตัดแล้วหรือเปล่าคะ
จริงๆผลข้างเคียงถ้าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเยอะนะครับผลข้างเคียงจริงๆแล้วหลังจากการผ่าตัด ถุงน้ำดีออกไปแล้วผลข้างเคียงน้อยครับ ก็ระวังทั่วๆไปมากกว่าเช่นการติดเชื้อนะครับแล้วก็ควบคุมโรคประจำตัวของเราให้ดีๆเช่นเบาหวานเพราะคนที่เป็นเบาหวานมีโอกาสแผลที่จะหายช้านะครับแล้วก็มีการติดเชื้อได้ง่ายนะครับ
ค่ะเรื่องของการดูแล
ครับ
ร่างกายต่อไปล่ะคะสำหรับคนที่ผ่าตัดแล้วถ้าผ่าตัดเอาออกไปเลย
อืม อืม
วิธีการดูแลร่างกายเนี่ยต้องดูแลยังไงคะอาจารย์
ถามว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหมหลังจากผ่าตัดไปแล้วไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากมายนักครับก็เหมือนเดิมคือดูแลโรคประจำตัวแล้วก็
อืม ค่ะ
ภาวะอ้วนนี่จริงๆแล้วไม่ใช่นิ่วในถุงน้ำดีอย่างเดียวที่ก่อให้เกิดโรคนั้น <chuckles> นะครับก็โดยรวมแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปในช่วงต้นเองนะคะว่าถุงน้ำดีมีหน้าที่ที่ต้องทำของเขาแต่ว่าถึงแม้ว่าจะต้องผ่าตัดออกไปนะคะแต่ว่าร่างกายเนี่ยก็ยังสามารถทำหน้าที่อื่นๆแทนได้อยู่ทดแทนได้อยู่นั่นเองนะคะ
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันเพราะว่ามีนิ่วปกติแล้วมันน่าจะมีไม่น่าถึง 800ใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็ 5หรือไม่ก็10อะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะ
เม็ด
เม็ดครับมีได้
ไม่ใช่ 500 5-10เท่านั้นเองนะคะ
5 5-10 อะไรอย่างเงี้ยครับ เกิดขึ้นได้ครับบางทีหลายๆเม็ดเพราะว่าบางทีมันเกิดจากการตกตะกอนของสารต่างๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้แต่800ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
โอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะน่ากลัวเหมือนกัน
ครับ ครับ
มาดูอีกหนึ่งข่าวค่ะข่าวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวน่าตกใจนะคะที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
เป็นเรื่องราวนะคะที่ทางเว็บไซต์ news.com.au นะคะมีการรายงานค่ะว่าทีมแพทย์อินโดนีเซียค่ะเตรียมผ่าตัดช่วยเหลือหนูน้อยหนุ่มคนนี้นะคะวัยเพียงแค่ 10 เดือน
อืม ครับ อือฮึ
ชื่อมูฮัมหมัดนะคะหลังพบว่ามีแฝดปรสิตค่ะเติบโตอยู่ในช่องท้องของเด็กน้อยคนนี้ค่ะ
ครับ
จนท้องเนี่ยบวมแล้วก็ป่องนะคะทั้งยังมีสภาพร่างกายที่อ่อนแอแล้วก็อันตรายมากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะในรายงานนะคะเปิดเผยค่ะว่าทางครอบครัวเนี่ยได้นำเด็กชายคนนี้เนี่ยมาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะหลังสังเกตเห็นว่าลูกชายเนี่ยมีท้องนะคะที่บวมแล้วก็ป่องออกมา
อือฮึ
แพทย์เนี่ยทำการเอ็กซเรย์ค่ะก็พบว่าในท้องของเด็กคนนี้เนี่ยเหมือนมีโครงสร้าง
ครับ
ของร่างกายของทารกอีกคนค่ะอยู่ในนั้นก็คาดว่าน่าจะเป็นแฝดปรสิตนั่นเองค่ะ
อื ม ครับ
ทางทีมแพทย์นะคะก็เลยทำการนะคะที่จะ ทางทีมแพทย์เนี่ยบอกว่าเนื้อเยื่อทารกที่พบในท้องเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อที่ตายแล้ว
อืม
แต่หลอดเลือดเนี่ยยังคงทำงานอยู่
ครับ
มันทำให้หนูน้อยมูฮัมหมัดเนี่ยมีอาการขาดสารอาหารค่ะร่างกายอ่อนแอแล้วก็เป็นอันตรายมากๆเลยนะคะจำเป็นที่ต้องผ่าตัดนำแฝดปรสิตออกค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้มีการเตรียมตัวค่ะสำหรับการผ่าตัดที่มีอันตรายมากๆนะคะเพราะว่าอาจจะถึงแก่ชีวิตของเด็กน้อยได้นั่นเองนะคะ
อื ม
เพราะว่าเหมือนหลอดเลือดเนี่ยก็นำพวกสารอาหารต่างๆไปเลี้ยง
ครับ
นอกจากตัวของหนูน้อยเองก็คือตัวปรสิตที่อยู่ในท้องเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แฝดปรสิตหรือว่าแฝดที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าแฝดกาฝากใช่ไหมคะอาจารย์หลายคนฟังแล้วงงค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันเกิดขึ้นในร่างกายเราได้ยังไงอะคะ
ครับใช่ครับ จริงๆแล้ว เปรียบเทียบใกล้เคียงกับ อาจจะเวลาที่มีการปฏิสนธิหลังจากนั้นเวลาเรามีการแบ่งตัว
ค่ะ
หลายครั้งเราอาจจะเคยเห็นแฝดสยาม ซึ่งแบ่งตัวแล้วแยกจากกันไม่สนิทนะครับก็มีช่องอกติดกันช่องท้องติดกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วแทนที่จะแบ่งแยกกันแล้วแยกกันไม่ขาดคือบางส่วนฝังอยู่ในร่างกายของ เด็กอีกคนหนึ่งหรือกลุ่มเซลล์อีกเซลล์หนึ่งพูดอย่างนี้ง่ายๆดีกว่าเวลาที่เราอยู่ในท้องคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็ บางทีเจริญเติบโตอาจจะเจริญเติบโตไม่เต็มที่แล้วก็มาเป็นบางส่วนอย่างในรูปนะครับอาจจะมาเฉพาะผมมีส่วนกระดูกมีส่วนอวัยวะบางอย่างนะครับแต่ว่าไม่สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับแต่อันเนี้ยเหล่านี้
อืม
แฝดประสิทธิ์เหล่านี้บางทีก่อให้เกิดอาการได้เช่นอุดกั้นในทางเดินอาหารอยู่ในช่องปอดอยู่ในสมองเนี่ยบางทีก็ก่อให้เกิดอันตรายอย่างหนูน้อยคนนี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นั่นหมายความว่าตัวแฝดปรสิตเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นมาตอนที่อยู่ในท้องคือตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์เลยแต่ว่าไม่มีการแบ่งตัวของเซลล์ออกมา
ครับ ใช่ครับ อา
จริงๆอาจจะจริงๆคุณแม่อาจจะต้องมีคลอดบุตรออกมา2คนแต่เซลล์กลับไม่แบ่ง
อา แต่กลับมาไม่ได้แบ่งออกมา
และไปฝังอยู่ใน
ทั้งหมด อยู่ในนั้น
นั้นแทนนั่นเองนะคะ
ครับ แล้วก็ไม่ได้แบ่งเซลล์ตามปกติไม่งั้นก็จะต้องเป็นแฝดอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็อาจจะเจริญเติบโตช้าหน่อยนะครับ
และแฝดที่ไม่ได้โดนแบ่งมาเนี่ยก็ไม่สมบูรณ์ด้วยนะคะแบบนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดไม่ทำการผ่าตัดจะส่งผลอันตรายมากๆด้วย
ใช่ครับ ครับ อืม ครับขึ้นอยู่กับว่าเป็นที่บริเวณไหนนะครับแล้วก็ต่อกับอวัยวะสำคัญที่
ค่ะ
ถึงแก่ชีวิตหรือเปล่าเช่นถ้าอยู่ในสมองอย่างเงี้ยก็มีโอกาสความเสี่ยงสูงหรืออยู่ในช่องอกซึ่งใกล้กับหัวใจอย่างเงี้ยครับก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะทีมแพทย์บอกว่าตอนนี้กำลังเตรียมการในการที่จะผ่าตัดหนูน้อยนั่นเองนะคะซึ่งมีความอันตรายถึงชีวิตเลย
ครับ อืม ครับ
ทำไมมันถึงได้รุนแรงขนาดนั้นล่ะคะอาจารย์
เพราะเข้าใจว่านะครับคืออาจจะไปอยู่ใกล้อวัยวะหรือใกล้หลอดเลือดใหญ่ นะครับบางทีมีโอกาสที่ความเสี่ยงไปโดนอวัยวะใกล้เคียงเนี่ยเวลาผ่าตัดก็สูงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เอาใจช่วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันค่ะว่าทางทีมแพทย์จะมีการเอามาอัปเดตยังไงบ้างนะคะว่าสามารถช่วยเหลือหนูน้อยวัยเพียงแค่10เดือนหนูน้อยมูฮัมหมัดได้หรือเปล่านั่นเองนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมานะคะเรื่องราวของ
ครับ อืม ครับ
Big Story ค่ะภาวะกระเพาะปัสสาวะทำงานไวเกินค่ะซึ่งพบได้บ่อยมากๆเลยนะคะในประชากรไทยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ